สิบ ข้อน่ารู้ก่อนเริ่มเล่น Ragnarok V Return จะมีอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สบายๆ แบตไม่ร้อน เน็ตไม่หมด ต้อง Ldcloud แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่ลื่นที่สุด ราคาดีที่สุด โหลดเลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์ Lunatic นะครับ ที่จะเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่เปิดให้คนไทยเราได้เข้าไปเล่นนะครับ มีเวอร์ชันภาษาไทย มีเสียงพากย์ไทยต่างๆ ให้เล่นทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้อนรับคนไทยแบบสุดๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันนะใครได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะพลาดของรางวัลตอนเริ่มเกมแบบฟรีๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวของการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เรื่องที่สองครับเป็นไฮไลท์ของเวอร์ชันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเรื่องของการตั้งร้านค้าหรือว่าซื้อขายของนั่นเองนะครับผมนะ เกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถตั้งร้านค้าต่างๆ ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถขายของได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต่างๆ แปลนเสื้ออะไรต่างๆนะครับผมรวมถึงแบบพวกการ์ดนะ ก็จะมีขายด้วยนะครับ เราสามารถที่จะมาเดินดูในตลาดแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะมานั่งเดินดูในตลาดนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาก็มีเมนูที่เพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับปุ่มร้านค้าส่วนตัวนะครับ จะมี Market Forum อยู่นะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆจะสามารถดูได้หมดเลยนะครับผมว่าเอ้ย ตอนนี้มันมีอะไรขายอยู่บ้างนะครับผม อ่า แล้วก็มีการแบ่งหมวดหมู่ให้ด้วยว่าเป็นแบบอาวุธ เกราะ อ่า ประดับนะครับ costume ก็มีนะครับ monster card นะ การ์ดต่างๆ ก็จะขายได้เป็นเพชรด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบพวกเรื่องของสัตว์เลี้ยง หรือว่าทหารรับจ้าง mercenary ด้วยนะครับ วัตถุดิบต่างๆนะครับ แปลนเปลินอะไรต่างๆนะ อ่า แล้วก็พวกเรื่องของ อ่า ยาต่างๆเนาะที่ drop มาจากบอสหรือว่า craft มา ก็สามารถที่จะมาลงขายได้ทั้งหมดเลยนะครับ และเพื่อนๆเล่นไปถึงเลเวลสามสิบหกเนี่ย ก็จะสามารถตั้งร้านค้าส่วนตัวได้ด้วยนะครับ โดยที่เราสามารถกำหนดราคาเองได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมขายของแบบห่วยๆแบบนี้ครับ ผมก็ยังสามารถที่จะตั้งราคาแบบว่าเวอร์ๆแบบสองล้าน อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับผมนี่ อ่า มันจะมีโดนแบบบอกหมดเลยนะ ราคาขายจำนวนที่จะได้รับค่าธรรมเนียมเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับผม อ่า หรือเราจะตั้งขายเป็นเพชรก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมเราสามารถที่จะกำหนดราคาแบบที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเนี่ยที่จะตั้งเป็นร้านค้าลับได้ด้วยนะ ก็คือสามารถใส่รหัสได้ด้วยครับ ซึ่งในคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างตอน live stream นะครับ ที่มีคนดูในช่องผมเนี่ยได้มีการเอาของมาให้ผมนะฮะ แล้วก็ตั้งร้านค้าเป็นแบบรหัสลับส่วนตัวนะครับ ให้ผมใส่รหัสเข้าไปซื้อคนเดียวครับ ไม่มีใครรู้นะครับ อ่า นะ อันเนี้ยผมก็กำลังคุยกับเขาอยู่ว่า เอ้ย รหัสอะไร นะครับอ่าพอรู้รหัสแล้วเนี่ยเราก็ใส่รหัสไปเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับเขาก็จะขายแบบราคาถูกมากๆให้เรา เราก็สามารถรูดได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเทรดตรงๆเลยนะครับทุกคน และนอกจากร้านค้าที่เราสามารถซื้อขายกันระหว่างผู้เล่นได้แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของร้านค้า ro Shop นะครับที่ตัวเกมเนี่ยก็จะมาขายให้นะก็อารมณ์เหมือนเป็น Cash Shop นะครับก็มีทั้งสินค้าจำกัด สินค้าพิเศษ สินค้าพื้นฐานต่างๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีร้านที่แบบใช้เซนนีนะครับในการซื้อด้วยพวกยาต่างๆ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกลับเมืองมาซื้อนะครับอ่าซื้อเอากลางอากาศได้เลย ถ้าสมมุติว่ายาหมดนะครับรวมถึงเรื่องของแพ็คเติมเงินนะครับแพ็คชาร์จ diamond นะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกแต้มเพื่อนต่างๆ ก็มีตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีพวกร้านค้าอีเวนต์ด้วยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าอารมณ์เหมือนแพ็คเด้งเลยครับ เรื่องที่ สาม ครับ อาชีพสองขีดสองมีหมดแล้วครับใน Ragnarok V Return นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ อนาคตเกมนี้ก็จะมีคอนเทนต์หรืออาชีพต่างๆเนี่ยอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างในคลิปนี้ที่ผมโชว์นะครับก็มีหมดเลยนะครับ Knight Crusader นะครับผม Rogue Assassin นะครับ Hunter Dancer Bard Dance นะมีหมดนะครับอ่า Sage Wizard นะครับ Monk Priest นะอ่าแล้วก็ตัวของ Blacksmith แล้วก็ Alchemist นะครับก็เรียกได้ว่าเปิดตัวมาแบบครบๆนะครับมีทางเลือกให้เพื่อนๆเล่นหลากหลายครับ เรื่องของการเก็บเลเวลเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับก็จะถูกใจสำหรับคนที่ชอบการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพราะว่าเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะปล่อยบอทได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับปล่อยทั้งวันทั้งคืน ใครมีพวกแอปพลิเคชัน Cloud Phone อย่าง Ldcloud นะครับก็สามารถที่จะปล่อยบอทได้ยาวๆด้วยนั่นเองครับอ่าแต่ว่ามันจะมีระบบที่เรียกว่า Valkyrie Blessing นะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะได้รับฟรีๆทุกวันด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการซื้อเติมเงินเนี่ยก็จะมีตัว Valkyrie Blessing เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับตามกำลังทรัพย์ที่เราไหวนะครับแต่ทุกวันเนี่ยก็จะมีการแจกอยู่แล้วนั่นเองนะครับ Valkyrie Blessing เนี่ยก็จะเป็นตัวฟังก์ชันนะครับที่เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วนะครับมันก็จะ drop เซนีแบบ สิบ เท่านะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่มแบบ สิบ เท่า แล้วก็ไอเทม drop เนี่ยจะคูณ สาม ด้วยนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ boost การเก็บเลเวลหรือว่า boost การฟาร์มในช่วงนั้นเนี่ยให้เราได้รับของที่มากขึ้นนะครับลุ้นของได้มากขึ้นนะอ่าแต่เรื่องของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยครับตัวเนี้ย Blessing เนี่ยมันจะนับเป็นว่า หมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับผมก็จะลดลง หนึ่ง คะแนนนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้นะครับเขายังมีบอกอีกนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟาร์มให้ได้มีประสิทธิภาพที่สุด หรือว่าเก็บเลเวลให้ได้ไวๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะ boost อี เอ็กซ์ พี ได้บ้าง ก็สามารถที่จะตรวจดูตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปาร์ตี้นะครับหรือว่าจะได้ buff จากตัว quest นะครับหรือ buff จากพวกไอเทมนะครับเพราะว่าในเกมนี้นะครับมันจะมีพวก Combat Manual นะครับที่จะมีการเพิ่ม Base อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ ให้เรา หรือว่าจะเป็นการเพิ่ม Job อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ ให้เรานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการเก็บเลเวลได้ดีนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วเกมนี้เนี่ยเราก็ควรจะปล่อยบอทไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตตลอดเวลาและได้ผลตอบแทนที่ดีครับ ข้อที่ ห้า ครับสำหรับ Ragnarok V Return นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าจะเป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับถ้าเกิดใครที่ได้ลองเวอร์ชัน พี ซี แล้วต้องบอกเลยว่าเกมมันโคตรลื่นเลยทุกคนนะอันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือเวอร์ชัน พี ซี นะครับผมอ่าปรับมุมมองได้สามระดับนะครับคุณอยากเล่นแบบใกล้แบบนี้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดใครแบบอยากเล่นมุมนี้นะแต่อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับหรือจะเป็นมุม A นะครับผมมุมนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะนี่เป็นไง feel แบบ นะอยู่แบบเห็นเมืองใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครแบบเออชอบเล่น พี วี พี นะครับอยากดูมุมบนนะครับก็เป็นมุม B แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ เห็นในมุมกว้างได้มากขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะอันนี้ก็ดีมากๆเลยแล้วเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยลื่นมากๆนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถเล่นในเวอร์ชันมือถือได้เช่นเดียวกันครับข้อหกนะครับอีกหนึ่งระบบสำคัญเลยนะครับของ Ragnarok V Return นะครับก็คือระบบสัตว์เลี้ยงแล้วก็ระบบทหารรับจ้างนั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงเกมนี้นะครับก็จะสามารถเปิดกาชาได้นะครับผมแล้วก็รวมถึงได้รับจากภารกิจต่างๆด้วยนะครับมี status ให้ต่างๆด้วยนะและสัตว์เลี้ยงเกมนี้เนี่ยสามารถนำมาเป็นสัตว์ขี่แบบนี้ได้ด้วยนะครับผมอย่างตัวปิโกปิโก้เนี่ยตอนแรกก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาน้องเนี่ยมาขี่ได้แล้วมี skill ให้ใช้แบบนี้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับต่อมาทหารรับจ้างครับทหารรับจ้างเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าแบกเราเหมือนกันนะครับในช่วงแรกถ้าเกิดว่าใครมีทหารรับจ้างที่ดีๆเลยนะครับเพราะว่าทหารรับจ้างพวกนี้ครับมันจะมี status ของเขาด้วยนะครับเราสามารถ up level ให้เขาได้นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนขั้นของเขาเพื่อปลดล็อก max level และ status ต่างๆได้ด้วยแถมเรายังสามารถใส่ rune ให้กับทหารรับจ้างได้ด้วยนะครับอ่าและทหารรับจ้างเหล่านี้ครับเวลาเราอัญเชิญออกมานะครับเขาก็จะออกมาสู้อยู่เคียงข้างเราแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คอยใช้ skill ให้เรานั่นเองนะครับอ่าทหารรับจ้างเหล่านี้นะครับเราก็จะได้รับจากการซื้อขายระหว่างผู้เล่นนะครับในตลาดกลางก็ได้หรือว่าเราจะไปเปิดกาชาก็ได้เช่นเดียวกันครับและข้อที่เจ็ดนะครับการล่าบอสของเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับล่าบอสเกมนี้มันจะเป็นแบบ field boss นะครับผมซึ่งมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรานะครับอย่างช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นบอสในโซนพอนเทรานะครับถัดมาก็จะเป็นมอร็อกนะครับอ่าหรือว่าถ้าเราเก็บเลเวลไปถึง สี่สิบเจ็ด ก็จะมีแบบโซนอัมบาร่าให้เราไปตี field boss นะครับ field boss เวอร์ชันนี้นะครับก็ความกดดันอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้แข่งขันกันหนักขนาดนั้นนั่นเองนะครับอ่ามันจะเกิดเป็นเวลานะครับผมก็จะมีบอกเลยนะครับผมตรงนี้ว่าข้อมูลปรากฏจะเกิดเวลาไหนอะไรประมาณไหนนะครับผมอ่าแล้วก็ทุกคนที่ไปเข้าร่วมเนี่ยถ้าทำ damage ได้เกิน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็จะได้ของรางวัลทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำ damage ได้อันดับหนึ่งนะครับคุณก็จะได้ของเพิ่มเติมไปเป็นพวกยา buff ต่างๆนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยยา buff ต่างๆเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยแล้วก็หลายๆยา buff เนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าและยา buff เหล่านี้ก็สามารถที่จะเอาไปตั้งขายของได้ด้วยนะครับผมอ่าก็ตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นสำหรับคนที่ทำ damage ได้อันดับหนึ่งนั่นเองครับข้อที่แปดนะครับเกมนี้จะมีระบบ Life Skill ด้วยครับสำหรับ Ragnarok V Return นะครับตัวระบบ Life Skill เนี่ยก็จะมีเก็บเลเวลแบบนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวการขุดเหมืองการตัดไม้การตกปลานะครับพวกนี้เนี่ยเราก็จะไป ทำกันนะฮะตามพื้นที่ต่างๆนั่นเองนะครับหลังจากทำมาแล้วเราก็จะได้วัตถุดิบเนี่ยเพื่อเอามา craft ของต่างๆนั่นเองนะครับให้เพื่อนดูที่มุมขวาล่างนะครับจะมีโปรลิงตรงนี้อยู่เพื่อนๆสามารถที่จะมา craft ของได้โดยการกดที่คำว่าสังเคราะห์นะครับผมอ่าแล้วตรงนี้มันจะมีบอกหมดเลยนะครับผมว่าเอ้ยถ้า craft ยาเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับผมอ่าหรือถ้าเราจะทำอาหารนะครับผมนี่ฮะก็จะมีของต่างๆเนี่ยให้เราไปเก็บเกี่ยวตกปลาขุดแร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ระบบ life skill เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกมนี้แล้วคุณก็ต้องอย่าลืมทำเรื่องของ life skill ด้วยนั่นเองครับข้อที่เก้าครับคำถามยอดฮิตเกมนี้ต้องเติมเยอะไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูพวกแพ็กเกจต่างๆแล้วกันนะผมว่าแพ็กเกจในเกมนี้เนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับอันดับแรกเลยชิวๆ Battle Pass นะครับ Battle Pass เกมนี้นะครับเวลาที่เราจะปลดล็อกนะครับเราจะใช้ตัวของเพชรแดงหรือว่า Ruby นะครับในการปลดนั่นเองนะครับเกมนี้ครับหลักๆก็คือเราจะเติมตัวของ Ruby มาเสร็จแล้วเราก็เอา Ruby เนี่ยมาทำการปลดล็อกต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น pass หรือพวกบัตรรายเดือนต่างๆก็ตามนะฮะอ่ะอย่างเช่นพวกแพ็คอัปเกรดพวกนี้นะครับอ่าอย่างเนี้ยเราเก็บเลเวลถึงเท่าไหร่เราก็จะได้เซนนีแต่ถ้าเราใช้เพชรแดงตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถเปิดทางด้านขวาได้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องต่างๆนะครับก็ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันก็จะใช้เพชรแดงในการเปิดครับและสินค้าพิเศษนะครับที่จะเด้งมาตามความสำเร็จของเราก็สามารถใช้เพชรแดงในการซื้อได้นะครับก็จะมีเด้งมาเรื่อยๆครับเป็นช่วงแรกอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าเออเดี๋ยวเรา level up เดี๋ยวเราอ่าอัญเชิญอะไรสำเร็จหรือผ่านดันนี้สำเร็จเนี่ยมันก็จะมีเด้งมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นแล้วเนี่ยยังไงก็จะมีของมาให้เราซื้อเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมอ่าหรือจะเป็นพวก Blessing นะครับตรงนี้ก็จะมีให้ซื้อแบบรายวันด้วยนะครับผมอ่าก็จะมีแบบเป็น Blessing ห้าสิบ หรือว่าจะเป็น Blessing ห้าร้อย นะครับแต่ว่าค่าเงินทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้เป็น Ruby นั่นเองครับและเสริมนิดนึงนะครับใน ro Shop ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะมีพวกแพ็คที่มันใช้ Ruby ด้วยแล้วก็มีแพ็คที่มันอาจจะใช้เงินด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีให้ซื้อเป็นครั้งเป็นคราวไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับถามว่าต้องเติมเยอะไหมนะครับผมก็คิดว่าก็ต้องเติมในระดับหนึ่งนะครับถึงจะเล่นได้ค่อนข้างสนุกนั่นเองนะครับส่วนสายฟรีนะครับก็อาจจะลองลงมาเล่นดูก่อนนะครับเพราะว่าของทั้งหมดเนี่ยมันสามารถขายได้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่มีความต้องการในตลาดสูงเนี่ยคุณก็อาจจะสามารถ earn ในเกมนี้ได้นั่นเองครับและสุดท้ายขาดไปไม่ได้เลยข้อที่สิบครับเกมนี้กาชามีหรือเปล่าครับมีครับกาชาเนี่ยก็จะอยู่ในร้านค้าคาฟ้าตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะกาชาก็จะมีทั้งกาชา costume กาชาสัตว์เลี้ยงนะครับมีกาชาทหารรับจ้างแล้วก็ยังมีกาชาของการ์ดด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะแบ่งเป็นแบบนี้เลยนะในเรื่องของกาชาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละเดือนให้เพื่อนๆเนี่ยได้เปิดกาชาใหม่ๆด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องเติมเงินด้วยเหมือนกันนะครับแต่กาชาเกมนี้นะครับเวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะได้แต้มต่างๆด้วยนั่นเองนะครับและแต้มเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะเอามาแลกของเป็นการันตีได้เลยโดยที่เราเลือกได้เลยนะครับผมว่า เราอยากแลกอะไรนะครับอยากแลกสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับผมอ่าหรืออยากแลกทหารรับจ้างตัวไหนถ้าเราไม่อยากได้เรดิกเราอาจจะไปเลือกเป็น White Charging General ก็ได้หรือจะไปเปิดในส่วนของกาชาการ์ดก็ได้นะครับก็จะมีการ์ดที่เป็นการ์ดประจำอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยเข้ามาให้เพื่อนๆได้เลือกนั่นเองนะครับการ์ดเหล่านี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นอาชีพด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมครับส่วนกาชาสัตว์เลี้ยงที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีให้เห็นเลยนะครับผมว่าตอนเป็นร่างสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงตอนเป็นร่างขี่เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็มี preview ให้ดูก่อนที่เราจะตัดสินใจเปิดกาชาครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สิบ ข้อน่ารู้ก่อนเริ่มเล่น Ragnarok V Return นะครับจริงๆในเกมนี้นะครับก็ยังมี detail อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับพวกระบบสะสมระบบการฟาร์มอื่นๆนะครับหรือว่าลงดันเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ลง detail เลยนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจจะมาเล่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวของการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลดมาเล่นพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา Ragnarok เวอร์ชันที่สามารถขายของได้อิสระอยู่นะครับถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปเกมมือถือต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ